สวัสดีเนาะ สวัสดีเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยกันพ่อลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวไม่ว่างมาสักวันละไม่ว่างมาสักพักก็เลยเมื่อวานก็ว่าจะถ่ายเหมือนกันเตรียมตัวเรียบร้อยพอดีงานโน่นนี่นั่นก็เลย วันนี้จะมาคุยเรื่อง หลายเรื่องเนาะแต่ว่า เรื่องเล็กๆได้ยินข่าวเรื่องไทยลีก3ที่สอกกัน นี่จะคิดว่าไง
ที่อะไรนะ
ที่เขาตีศอกกันอะที่อะไรอะ
อ๋อ
น้อยใจบุญน้อย
ก็ เลือดร้อน <laughs> โคตรเลือดร้อนอ่ะ อยู่ก็ไป <laughs> เขาสะกิดขาก็วิ่งเข้าไปตีศอกก็ ไอคนที่โดนตีก็ เย็บ24 เข็มเลยนะฮะก็เยอะอันนี้ถือว่าเยอะเลยแล้วผมเห็นภาพแล้วก็ ตรงแถวแถวบริเวณมุมปากนี่ก็เวอะเลยอ่ะแบบน่ากลัวมาก
24 เข็ม
ครับ ใช่คือวิ่งเข้าไปศอกอ่ะแบบ มันไม่ใช่ <laughs> อันนั้นก็คือแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ฮะ
ก็ อะไรนะ ต้องใส่ หมวกกันน็อกไหมเตะบอล
ก็แต่ ทำฟาวล์ปุ๊บใส่หมวกกันน็อกใส่นวมเลยพร้อมเสมอประมาณนั้น
ทำฟาวเตะเขาพับนอกเกมนิดหน่อยอย่ามานะอย่างเงี้ย อันนี
ทางการเล้ย
ตั้งการไว้ก่อนเพราะว่า คนที่โดนตีศอกเขาไม่ได้ระวังตัวเลยเนาะโดนเต็มๆเนาะ
ใช่คื
ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลย
อใครจะไปคิดว่าจะวิ่งเข้ามาสอกนะครับก็คือเขายังไอคนที่โดนตีศอกก็ไม่ได้มองอะไรเลยแล้วอยู่คนนั้นก็โป๊ะ ก็อันตรายฮะอันตรายมาก
ฮะอันตรายมากเพราะเผื่อตายไปหรือว่าถ้าตายไปเนี่ย ข้อหาฆ่าคนเลยนะเหมือนตั้งใจด้วยแต่ว่า ก็ตอนนี้FA เขาคง กำลังพิจารณากันอยู่ว่า จะลงโทษแบบไหน นะ แล้วก็นั่นแหละเรามาคุยให้ฟังไม่ใช่เรื่องไม่ เราไม่ใช่เรื่องตลกหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาคุยกันแล้วก็ ไม่อยากให้เกิดในวงการฟุตบอลเพื่อว่าเราจะได้ เจริญขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราเป็นอยู่ในกลุ่มของคนรักฟุตบอลไทย อีกเรื่องหนึ่งก็ วันนี้อยากให้ลิกเตอร์เล่าเรื่อง เกี่ยวกับเอาแบบทุกเรื่องทุกราวเกี่ยวกับการ คือผมว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตอะคือเป็นนักฟุตบอลน่ะเริ่มจากเป็นเด็กๆเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร เด็กเก็บบอลอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันสนุกตลกหรือว่าเด็กเก็บบอลต้องทำอะไรมั่งเริ่มภารกิจต้องทำอะไรมอบหมายจากคอร์สหรืออะไรไงหรือต้องเตรียมตัวกันยังไง
ก็ช่วงเริ่มแรกผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันยังไงแต่ว่าช่วงนั้นคือ มันยังไม่ใช่ช่วงโควิดนะใช่ไหมฮะก็ มันจะมีช่วงนั้นคนมันเยอะด้วยอะเด็ก Academy เรามันเยอะเราก็สลับ จะมีพวกกลุ่มที่ไปเก็บบอลแล้วก็พวกกลุ่มที่อยู่บนสแตนคอยเชียร์มีคนตีกลอง ฮะช่วงนั้นก็แบบว่าต้องร้องเพลงตบมือเอ๊ะอะไรมาเนี่ย ฮะแล้วก็บางครั้งก็ส่วนมากตอนช่วงแรกๆจะเป็นรุ่นพี่ที่จะไปเป็นคนเก็บบอล น่าจะใช่นะฮะ
อืมใช่ถ้าจะจำได้เนาะพวกเราก็ไปเชียร์อยู่
ฮะ
บนอัฒจันทร์ใช่ไหม
ใช่แต่พอเริ่มหลังๆมาเราก็เริ่มมี การแบบว่าผมก็เริ่มได้ไปเก็บบอล เขาก็จะจัดแบบว่า ให้ จัดกันมาเลยว่าใครจะมาเก็บบอลอะไรบ้าง ฮะ ก็เก็บบอลก็ คือตามอยู่ตามมุมเลยช่วงแรกก็คือ จะยังไม่มีการวางบอลแบบว่าเอา marker มาตั้งไว้แล้วก็เอาบอลไปวางอาจจะเป็นแบบว่า เรา
อ๋อยุคที่ไม่ใช่โควิดใช่ป่ะ
ใช่คือเราจะถือบอลไว้แล้วก็ ถ้าบอลออกปุ๊บเราก็โยนบอลให้เขา ฮะตอนนั้นคือแบบมันยังไม่มีอะไรเคร่งครัดมากอ่ะ แต่พอช่วงเริ่ม หลังๆมาก็เริ่มมีการเป็นแบบว่า เอาเด็กเราไปเป็นคนถือเป ฮะถือเปก็จะมีอยู่สองฝั่ง แล้วก็ทั้งถือเปทั้งเก็บบอลฮะ แล้วก็จะมีตำแหน่งนี้ด้วยจะมีคนถือธงออกมาเคยเห็นใช่ไหมครับเวลาเขาจะเริ่มเกมก่อนเริ่มก็จะถือธง
Fair play ใช่ไหม
ใช่อะไรมาแล้วก็มายืน
fair play
แล้วก็คนนึงข้างด้านหลังยืนด้านหน้านั่งยองๆแล้วก็ให้มันเห็นอะ อย่างพอเสร็จแล้วก็บางคนที่มีหน้าที่เก็บบอลต่อก็เก็บใครไม่มีหน้าที่ก็ไป นั่งอยู่บนอัฒจันทร์
อืม
ฮะแล้วก็พอเริ่มช่วงหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ไปเก็บบอลที่ ACL มาที่สนามราชมังอะฮะช่วงนั้นคือเขาก็สอนอะไรใช่ไหมแบบว่าให้เราตั้ง marker แล้วก็เอาบอลไปวางไว้อยู่ตามตำแหน่งแล้วเราก็ไปนั่งตามตำแหน่งแล้วก็ห้ามปีนข้ามไอ้ป้ายโฆษณาเพราะปกติช่วงแรกๆเราจะปีนข้ามป้ายไปเลยแบบ
หมายถึงไปเอาบอลนะ
คือเรา ใช่ฮะคือบอลตกอยู่ในนั้นแล้วคือเราต้องไปตั้งหรือช่วงแรกๆคือเราจะไปเก็บบอลมาไง คือเราก็ปีนข้ามไปเลยแต่พอ เริ่มตั้งแต่หลังจากไปเก็บบอลที่ ACL มามันก็ ที่ราชบุรีพวก สตาฟหรือคนที่ดูแลเราอ่ะเขาก็จะบอกว่า ให้ทำเหมือนที่ ACL เลยเอาบอลตั้งแล้วก็ห้ามปีนข้ามต้องอ้อมไอ้คนที่อยู่ แถวๆตรงกลางที่แบบว่าป้ายมันอยู่แบบว่ามิดเลยอ่ะคือห้ามข้ามก็ต้องเดินอ้อมไปเก็บบอลแล้วก็เดินอ้อมอ้อมกลับมาก็คือไอ้คนอยู่อย่างนั้นก็เหนื่อยประสบการณ์ก็คือได้ เห็นนักเตะเล่น บ่อยนะฮะแล้วก็ คือ ได้อยู่ชิดขอบสนามเลย ฮะ
ใกล้สุดเลยเนาะใกล้สุดอยู่ริมสนามเลยว่าเขาออกอาการยังไงเห็นลักษณะแบบไหน
ใช่ ใช่
ได้ประโยชน์ไหมมีประโยชน์ไหม
มีฮะคือได้ดูบอลได้ดู วิธีต่างๆแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองฮะ แล้วก็ เราก็จะเจอฝั่งที่ผมนั่งก็จะเป็นฝั่ง ทีมเยือน นะฮะ
อยู่ใกล้ๆ
ตรงมุมทีมเยือน
ตรงมุมทีมเยือนใช่ไหม
ฮะ ก็พวกกองเชียร์ก็จะ เดือด
ยกตัวอย่างได้เลยพูด
<laughs> บางทีมก็จะ
เอาแบบเราไม่มีเซ็นเซอร์เอาแบบพูดได้ที่ไอสัตว์ได้เลยที่เขาพูดอ่ะ
ฮะฮะ
มีไหมมีไหมแบบไหน
โอ้ เยอะแยะก็บางทีมก็จะเชียร์กันแบบว่า พร้อมใจกันเชียร์อย่างเมืองทองมาเนี่ยก็คือ
อืม
รู้สึกดุดันดุดันมากเพราะมันจะมีตัวหลัก หลายๆคนที่คอยเชียร์กันแล้วก็คนที่ อ่า เขานั่งดูก็นั่งดูไป ประมาณนั้น
ตั้งแต่ชุดเด็กเมืองทองก็ ของชุดเด็กของอะคาเดมี่เขาก็มีกองแล้วก็เมืองทองนะ
นะแต่เดี๋
ก็มีชุดเหมือนเป็นแบบ
ยวนี้เขาไม่ให้อันนี้แล้วไม่ให้ใช้กลองละมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ตะโกนใช่ไหม
ไม่ก็ตะโกนได้ฮะแต่เดี๋ยวนี้คือไม่มีกลองอะไรเลยอ่ะ
ตะโกนได้อยู่ใช่ไหม อืม
เขาห้ามเหมือนไม่ให้กลองมาอะไรเงี้ย ใช้ตีอย่างอื่นเอาประมาณนั้น
มีอะไรบ้างที่กองเชียร์เขา
ก็เดือดมาก
แบบ ตะโกนอ่ะตะโกนมีอะไรบ้างที่แบบมีว่าผู้ตัดสินหรือว่ามีก็ว่าทีมคู่ต่อสู้ไหม
ก็เยอะแยะครับแบบว่า
อย่างเช่นว่า
ก็มี แมตช์ไม่นานมาเนี่ยแหละครับผมเจอ ก่อนที่จะออกมาเนี่ยก็มีฝรั่งสองคนก็ พูดอะไรกันก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ <laughs> มันดูเล้าดีอะเล้ากรรมการแบบว่าก็พูดกันอยู่สองคนไม่ค่อยจะเกรงใจอะไรแบบด่ากรรมการ น่าจะด่าฮะ
<laughs>
<laughs> อย่างโคตรชอบอะ นั่งดูอยู่ก็
หมายถึงเขามีอินอารมณ์อินในอารมณ์ที่เขาเชียร์ใช่ไหม
ก็เขาเป็นฝรั่งอะเนาะลอกดีอะแบบว่า
อืม
ไม่ค่อยเกรงใจอะไรเท่าไหร่
<laughs>
ฮะแล้วแต่อารมณ์บางคนก็มาแบบเงียบๆนั่ง ทีมบางคนมันบางทีมก็คือกองเชียร์จะมาน้อยไงฮะมันก็นั่งกัน
อืม
แบบว่าดูอย่างเดียว
อ่ะทีมไหนทีมไหนมาน้อยสุดตั้งแต่เชียร์ตั้งแต่อยู่ราชบุรีแล้วเป็นเด็กเก็บบอล
เรื่องนี้จำไม่ได้ฮะจำไม่ได้เลยจำไม่ได้ <laughs> บางทีมก็มานะเหมือนจะเชียร์แต่ว่า เชียร์กันแบบว่าเอ้ยไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเหรอแบบว่า ไม่เหมือนเมืองทองคือเมืองทองว่าเหมือนซ้อมกันมาเหมือนเขาจ้างมาอันเนี้ยแต่ไม่อันนี้น่าจะด้วยใจรักเลยอะ
เออ น่าได้ใจรักแหละเพราะมีตั้งแต่ชุดเล็ก
ฮะแต่คือเขาแบบว่าเป๊ะทุกระเบียบแล้วก็ไม่หยุดร้องสักทีแบบว่าเฮ้ยมันเจ็บคอ
อืม เหมือนซ้อมกันมาใช่ไหม
ใช่
เหมือนมียุคชุดเด็กอ่ะ มันมาเข้ากองเชียร์ผู้ปกครองมาแค่แข่งกับเราเนาะสมุทรสงครามใช่ไหม มาแค่สี่ห้าคนแต่มาเหมือนมาเป็นร้อยอ่ะ ร้องเพลงตลอด
แต่คือ
มันประทับใจมาก
บางทีมที่เห็นคือดูมันดูแบบว่าเหมือนจะเชียร์แต่ไม่พร้อมใจกันคือแบบว่ามันดูแบบ มันดูแป๊ก <laughs> ประมาณนั้นแล้วมันดูแป๊กมันดูบางคนคือแทนที่มันจะฮึกเหิมว่าเออแต่อันนี้มัน
เหมือนคน
เออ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 
ละโทนเลยใช่ไหม
ครับ
อีกคนขึ้นอีกคนไม่พร้อม
เรื่องสนุกสนุกก็
มีกรรมการมีแบบ
ไม่น่ามีนะฮะ
กรรมการมีตลกไหมหรือว่าไลน์แมนหรือว่า
กรรมอะ
นักเตะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไลน์แมน ก็รู้สึกสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่า บางคน คือส่วนมากจะนิ่งๆกันเพราะว่าก็เป็นไลน์แมนนะแล้วเราก็เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ของเขา
เขาอยู่ใกล้ๆกองเชียร์ใช่ไหมวิ่ง
ใช่ ใช่ครับยกถูกยกผิดก็ โดนด่า ก็เขาก็เงียบๆแล้ว ก็สงสารฮะ <laughs> สงสารโดนด่าแบบโอ้โหไม่รู้จะโดนดักตีหรือเปล่ายกผิดเนี่ย
คือยกฝั่งไหนก็โดนด่าทั้งสองฝ่ายเพราะมันอยู่ริมทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ก็คือวิ่งมาใกล้ๆก็จะโดนด่าแต่ฝั่งกองเชียร์ ทีมเหย้าอ่ะก็คือ
อยู่ไกลหน่อย
ลาลีก็ เหมือนจะไม่โดนด่านะฮะแต่ว่าทีมเยือนมาก็จะด่าไลน์แมนตลอดประมาณนั้นด่ากรรมการข้างในด่าหมดอะ ฮะแต่ผมเจอไลน์แมนคนหนึ่งเขา ก็วิ่งมายิ้มยิ้มแล้วก็ยกนิ้วโป้ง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 อย่างเดียวเลยครับ
หมายถึงยกนิ้วโป้งให้กองเชียร์
ใช่เอ้ยคือแบบยกนิ้วโป้งให้ฝั่งทีมเยือน นี่ <laughs> แล้วก็ยกดีด้วยนะฮะไม่โดนด่าด้วย แต่เขาก็มีแซวอะไรกันนะพวกกองเชียร์ก็เป็นปกติอยู่แล้ว
แล้วเราได้อะไรจากการเป็นเด็กเก็บฟุตบอลหรือว่า จำอะไรได้อีกที่เป็นสิ่งที่ ถ้าเราไป เก็บฟุตบอลแล้วเราสมควรที่จะถ้าเราจะเอามาใช้ในเรื่องฟุตบอลของนักเตะ ได้ประโยชน์ไหมมีประโยชน์ไหม
ก็ได้ดูนักเตะเล่นแล้วก็เห็น หลายๆอย่างฮะเพราะบางคนก็ไม่ได้มีโอกาสมา ดูอย่างพวกเราที่ได้แบบติดขอบสนามอะไรเงี้ยมันก็คนละ feel กันนะดูในจอกับ ดูแบบของจริง ฮะ
มันเห็นชัดๆเลยเนาะ
ใช่ฮะ
มันแตกต่าง
แต่มันก็ไกลอยู่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ดูแบบว่า เราก็ดูอย่างสมมุติผมนั่งอยู่ตรงมุมสุดเลยตรงมุมธงเตะมุมอ่ะ แล้วคือเราจะไปดูฝั่งนู้นมันก็คือแบบว่า ก็ต้องเล็งหน่อยว่าเขาทำอะไรกันวะ
ตอนนี้ลิกเตอร์ซ้อมประจำวันอะไรมั่ง ตื่นเช้ามามีซ้อมกี่ช่วง
<laughs> สองช่วงครับช่วงเช้าก็จะเป็นซ้อมกับบอลแล้วก็มี weight training นิดหน่อยฮะแล้วก็ตอนเย็นก็จะไปวิ่งแล้วก็มา ยืด weight training อีกนิดนึงก็แค่นี้ฮะ ที่ซ้อมช่วงนี้
ช่วงเช้ากี่ ใช้เวลาเท่าไหร่ช่วงเช้า
ก็จะช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็จะเท่าๆกันฮะช่วงเช้าก็ชั่วโมงหนึ่งช่วงเย็นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ครับ
ก็ ช่วงเย็นไปวิ่งใช่ไหมไปวิ่งประมาณกี่นาที
ใช่ฮะ ประมาณ 30-40 นาทีประมาณนั้นฮะ
30-40 นาทีเรียกความฟิตได้ ก็ผมก็บางวันก็ได้ไปเดินด้วยเดินข้างบ้านด้วยบางวันก็ไม่ได้ไปแต่ว่าเห็นแล้วว่า เห็นแล้วว่าดูว่าโอเคตอนแรกก็เป็นห่วงเรื่องความฟิตแต่ว่าเห็นวิ่ง30 นาทีสบายๆก็ไม่ห่วง แล้วก็ เรื่องฟุตบอลก็พื้นฐาน basic ก็ไม่ห่วงเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะลิกเตอร์นะหมายถึงว่าเด็กที่เล่นฟุตบอลมาขนาดนี้ฮะมาแบบตั้งแต่ป.5 อะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ซ้อมบอลอยู่ทุกวันพื้นฐานก็ไม่ห่วงมากแต่ว่าความหมายคือก็ต้องซ้อมสำคัญเสมอสำหรับฝากไว้นักฟุตบอลแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ต้องซ้อมครับยังไงก็ต้องซ้อมแล้วก็ ไปเพิ่มเติมในส่วน นอกสนามในสนามหรือว่า อะไรที่เป็นข้อบกพร่องจุดที่จะต้องเพิ่มเติมที่ของตัวเองยังมีอยู่ ก็ต้องไปเพิ่มเติม แต่ฝากหน่อยเรื่องถ้าช่วงนี้ถ้าใครซ้อมอยู่ที่บ้านหรือว่าช่วงโควิดอย่างเงี้ย มีวิธีการซ้อมแบบไหนช่วงคนที่แบบไม่มีทีมซ้อมเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีทีมความหมายคือซ้อมอยู่ที่บ้านหรือว่าอะไรที่ไม่มีมันเป็นช่วงโควิดอะใช่ไหม
ฮะ
บางทีทีมติดโควิดเยอะอ้าวซ้อมๆอยู่ดียกเลิกกันหมดเลย ต้องวิธีการซ้อม ที่ไม่มีสนามซ้อมเลยต้องทำยังไง
ก็ เวลาเราซ้อมเราก็ต้องซ้อมให้แบบว่า อย่างทำเลี้ยงบอลผ่าน mark อะไรเงี้ยก็ต้องทำให้สุดไปเลยแต่ก็ไม่ต้องทำเยอะมากก็ได้ฮะแบบว่าแต่ว่าต้องทำให้เร็วไปเลย
หมายถึงทำให้สุดๆไป
ฮะ
ให้มันเยอะให้อย่างเร็วก็เร็วสุดๆได้ให้ได้อย่างนั้นใช่ไหม
คือไม่คือแบบว่าให้มันตั้งใจอะฮะให้มันแบบว่าไม่ใช่แบบสบายๆแต่เราต้องตั้งใจกับมันโฟกัส
ยังไง
กับมันให้มากที่สุดฮะแล้วก็
คือไม่เล่นๆเสริมลิกเตอร์คือไม่เล่นๆ
ครับ แล้วก็ คิดว่าเราขาดตรงไหนเราก็ไปพยายามปรับจุดนั้นแบบอย่างสมมุติว่า เราซอยขาหรือว่า speed เวลาสับยังไม่ไวพอเราก็ไปฝึก ซอยเท้าเข้าฐานอะไรหรือว่า set speed ของตัวเองอะฮะประมาณนั้น ร่างกายหรือว่าอย่างร่างกายเรายังไม่แข็งแรงเราก็ สร้างกล้ามเนื้อให้ตัวเองด้วย นิดหน่อยก็ได้ฮะ
อย่าลืมติดตามพวกเรา Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็ อีกไม่สักไม่ถึง2อาทิตย์ จะได้นำภาพทีมใหม่ ของลิกเตอร์ ที่ช่วงซ้อมหรือว่าช่วงที่ไป เปิดอยู่กับเพื่อนเปิดตัว จะได้บอกสโมสรว่าอยู่สโมสรไหนแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เนาะสวัสดีเลยเนาะ สวัสดีขอบคุณที่ติดตามกันครับลิกเตอร์ฝากหน่อยฝากกดไลค์นะ
ก็ฝาก ติดตามพวกเรานะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
เย่เย่
Build me a home when I'm homeless. Help me to dream when I'm dreamless. Yeah, lay with me. Don't leave me here in misery. Oh, I'm just an ordinary fool, babe.